ความตั้งใจก็คือ เริ่มจาก พูดคุยกับพี่เล็กพี่ใหญ่นะครับแล้วก็มีพี่พี่ทหารเนี่ยเขาส่งขอความช่วยเหลือมาว่าเขามียังมีขาดแคลนอะไรบางอย่างก็เลยประกาศโพสต์ไปแล้วปรากฏว่าตอนนั้นอะแต่ก่อนเราทำบุญเราก็ใช้บัญชีส่วนตัวนี่แหละฮะแล้วก็ไม่ไม่เคยเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าครั้งนี้เหมือนแบบว่าทุกคนก็เห็นโพสต์นี้แล้วก็ร่วมกันบริจาคแล้วปรากฏว่า เงินมันรันเข้ามาเนี่ยเยอะมากมันผิดปกติบัญชีเลยโดนระงับเพราะว่าเขาคิดว่าเป็นบัญชีม้า ก็เลยเดือดร้อนว่าจะต้องไปแบบเอ่อไปที่ธนาคารแล้วก็ปรากฏว่าจะต้องแบบยื่นเอกสารอะไรเยอะแล้วก็ร้อนใจครับว่าตอนนั้นว่าแบบเอ๊ะมันจะทันไหมก็พี่ไดอะส่งไดเรกเข้ามาเลย คือส่งไดเรกเข้ามาทั้งที่เราอะเราอะ เออเราเราไม่ได้สนิทกันแบบว่าเฮ้ยพี่เป็นไงอะไรเงี้ยคือเขาเขาแบบพี่ไดน่ารักมากที่ว่าเขาส่งมาพี่ เงินของพี่อะหนูเห็นแล้วสี่แสนกว่าใช่ไหม พี่มาเอาที่หนูก่อน มาเอาไปช่วยคนก่อนเลยแล้วหนูหนูเติมให้เป็นห้าแสนเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกแบบหนูไม่ได้มีเงินเยอะนะแต่ว่าหนูพร้อมจะช่วยพี่ เราแบบน้ำตาลื้นแล้วก็แบบว่าพี่ไดแบบขอบคุณมากเลยอะไรเงี้ยคือคือด้วยความขอบคุณเพราะว่าบอกว่าตอนนี้เราติดต่อธนาคารแล้วคือมันไม่ได้เกี่ยวว่าช่วยหรือไม่ช่วยแต่มันรู้สึกว่าแค่เขาแบบส่งเข้ามาว่าแบบเอ้ยเขาแบบพร้อมจะช่วยเหลือแบบคือเขาเป็นคนน่ารักและเขาเป็นคนนิสัยดีอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องนี้ของพี่ไดไดอาน่าพอทางธนาคารเขารู้ว่าเออเราเราอ่ะเป็นเราต้องทำใช้เงินในบัญชีเพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับเขารีบจัดการให้เลยซึ่งธนาคารน่ารักมากครับเพราะว่าปกติแล้วตามตามหลักแล้วเขาก็ควรจะต้องอายัดบัญชีเราจริงๆแหละเพราะว่าเราดูจากเงินเข้าเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าสองชั่วโมงเงินมันเข้ามาเกือบห้าแสนนะครับ